สวัสดีครับในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในหัวข้อของการเคลื่อนที่รูปแบบหนึ่งนะครับก็คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับการที่แบบวงกลมนั้นเราพบในชีวิตประจำวันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่ของรถไต่ถังการเคลื่อนที่ของดาวเทียมที่โคจรรอบโลกนะครับหรือแม้แต่การเคลื่อนที่ของรถนะครับในกรณีที่เข้าโค้งนะบริเวณถนนนะครับซึ่งในส่วนของการที่วงกลมนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่คงตัวหรือคงที่นะครับแต่ว่าในส่วนของความเร็วจะไม่คงที่เหตุผลเพราะว่าทิศของการเคลื่อนที่นะครับความเร็วนั้นเป็นเวกเตอร์นะครับทิศจะมีค่าเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับทำให้วัตถุนั้นเนี่ยมีความเร็วที่ไม่คงที่หรือพูดง่ายๆว่าวัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนั่นเองและความเร่งนั้นนะครับมันจะมีทิศเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับเราก็เรียกตรงนั้นว่าเป็นความเร่งเข้าศูนย์กลางและเมื่อความเร่งมีทิศเข้าศูนย์กลางนะครับก็จะมีแรงหนึ่งทำที่เข้าศูนย์กลางด้วยเห็นไหมว่าทิศทางความเร็วเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับตรงนี้นะครับแรงกับความเร่งมีทิศเดียวกันนะครับพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของ เอฟ ซี นะครับก็คือแรงเข้าศูนย์กลางจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ ซี นะครับสังเกตว่าตัวนี้กับตัวนี้นะครับมันจะมีค่าที่ไปด้วยกันมวลนั้นเป็นในส่วนของสเกลาอยู่แล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับจากรูปก็จะมีรถเข้าโค้งนะหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะครับทั้งนี้เมื่อพิจารณาวงกลมนะครับในส่วนของอัตราเร็วที่คงที่หรือคงตัวเนี่ยนะครับแต่ขนาดของความเร็วเห็นไหมครับขนาดของความเร็วถึงแม้จะคงตัวก็จริงแต่ว่าทิศทางของมันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับดังนั้นถ้าความเร็วมันเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เกิดมีความเร่งความเร่งอย่าลืมนิยามนะความเร่งคือความเร็วที่เปลี่ยนความเร็วคือเวกเตอร์ดังนั้นเนี่ยถ้ากรณีของขนาดมันเปลี่ยนหรือแม้แต่ทิศทางมันเปลี่ยนนะครับมันก็จะมีความเร่งและความเร่งตัวนี้เขาจะเรียกว่าความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับก็คือ เอ ซี นะครับโดยที่ เอ ซี จะมีค่าเท่ากับขนาดของความเร็วหรืออัตราเร็วเนี่ยยกกำลังสองหารด้วยรัศมีของการเคลื่อนที่นะครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับตรงนี้ถ้าสมมติเคลื่อนที่ในลักษณะของของวัตถุนะครับในลักษณะที่ทวนเข็มนาฬิกาอาจจะเป็นวัตถุที่นะครับเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับตรงนี้ก็คือสมมติว่าเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มัดติดเชือกแล้วก็แกว่งรอบศีรษะนะครับหากมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v นะครับแล้วตรงนี้เป็น center หรือศูนย์กลางการเคลื่อนที่รัศมีเป็น r นะครับมันก็มีความเร่งที่ทำหน้าที่เข้าสู่ศูนย์กลางตรงนี้นะครับทิศเข้าศูนย์กลางด้วย เอ ซี แน่นอนนะครับทิศของ เอ ซี จะหมายถึงทิศของ เอฟ ซี ที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลางโดยตามสมการเมื่อกี้ที่บอกว่า เอฟ ซี เท่ากับ เอ็ม เอ ซี ที่เป็นแบบเวกเตอร์นะครับตรงนี้ อ่ะอันนี้คือการที่วงกลมต้องมีแรงอย่างน้อยหนึ่งแรง ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง นะครับ ซึ่งจากรูปเนี่ยก็เป็นในส่วนของลูกกลมโลหะนะครับ ที่ให้มันเคลื่อนไปตามรางโค้ง สังเกตว่ามันจะเคลื่อนที่เป็น ส่วนหนึ่งวงกลมหรือเคลื่อนที่วงกลมได้เนี่ยนะครับ จะต้องมีแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ ในนี้ที่เราดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของแรงดันของพื้นที่เราเรียกว่าเป็นแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะครับที่พื้นตรงนี้นะครับ ที่ดันนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนที่คือ center ของมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆว่ามันจะมีอย่างน้อยหนึ่งแรงนะครับที่ทำที่เข้าศูนย์กลางนั้นกรณีที่แกว่งวัตถุนะแกว่งวัตถุเป็นวงกลมอ่าสมมติว่าด้วยเชือกนะครับแล้วกรณีแกว่ง ด้วยความเร็วที่มีค่า มากนะครับค่าหนึ่งและทำให้เชือกมันขาดอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อไม่มีแรงแรงที่ดึงรั้งเข้าศูนย์กลางแล้วเนี่ยวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามแนวสัมผัส ในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าสมมติเชือกมันขาดบริเวณส่วนนี้ที่ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตนิดนึงว่า center ศูนย์กลางเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ และถ้าความเร็ว v นะครับรัศมีการเคลื่อนที่เป็น r นะครับ แรงที่ทำหน้าที่เข้าศูนย์กลางเนี่ยจะเป็น เอฟ ซี นะครับเท่ากับ เอ็ม เอ ซี ก็จริงนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้นะครับ เอ ซี จะเปลี่ยนได้เป็น v ยกกำลังสองส่วน r ดังนั้นเนี่ย แรงเข้าศูนย์กลางจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับตัว v นะครับถ้า v มากๆนะครับแรงเข้าศูนย์กลางจะมาก นั่นเองนะครับทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบวงกลม นะครับตรงนี้ ในส่วนของ การที่วงกลมนั้นนะครับเราจะถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ในสองมิตินะครับขนาดของแรงขึ้นอยู่กับมวลนะตามสมการเมื่อกี้นะครับขึ้นอยู่กับมวลวัตถุขึ้นอยู่กับอัตราเร็วและห่างระหว่างวัตถุกับจุดศูนย์กลาง นะครับอ่าเดี๋ยววาดให้อีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นวงกลมนะครับ มีวัตถุผูกติดเชือกอยู่นะวงกลมนะครับตรงนี้เป็น center นะครับเพราะแรงเข้าศูนย์กลางเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยเข้าสู่ center เนี่ย เอฟ ซี จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ ซี ก็จริงนะครับแต่ เอฟ ซี ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม วี ยกกำลังสองส่วน R นะครับดังนั้นเนี่ย เอฟ ซี จะมากจะน้อยอย่างเงี้ยนะครับมันขึ้นอยู่กับในส่วนของมวลของวัตถุป่ะมวลของวัตถุนะครับ ขึ้นอยู่กับค่าของอัตราเร็วนะครับขึ้นอยู่กับระยะห่างนะครับตรงนี้ ก็คือในส่วนของอมวลนะครับขึ้นอยู่ในส่วนของตัว v นะครับแล้วก็ตัว r นะครับ โดยที่ขนาดเขาบอกว่าแรงศูนย์กลางจะแปรผันตรงกับอัตราเร็วกำลังสองถูกต้องนะครับถ้าตัวนี้มากนะครับตัวนี้ก็จะ มากด้วยนะครับแต่จะแปรผกผันก็หมายความว่าถ้าตัวนี้มากนะครับตัว r ตัวนี้มันจะน้อยตรงนี้ผกผันสังเกตที่หัวลูกศรนะครับ ตรงนี้อ่าการเคลื่อนที่เป็นการที่บนทางโค้งนะครับก็เป็นการที่แบบวงกลม รูปแบบหนึ่งนะครับโดยที่แรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลางนั้นนะครับก็คือในส่วนของ แรงเสียดทานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่เคลื่อนที่บนท้องถนน หรือว่าการปั่น รถ จักรยานนะครับ ในส่วนของการขับขี่ นะครับ หรือ กรณีที่เคลื่อนที่ในลักษณะการเลี้ยวโค้งนะครับ จะต้องใช้ในส่วนของความระมัดระวังสูง เหตุผลเพราะว่าถ้ากรณีที่เรามีการขับรถนะครับ ด้วยอัตราเร็วที่เกินกำหนดเนี่ย นะครับ จากสมการเมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่า เอฟ ซี เนี่ยนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ ซี ก็คือ เอ็ม วี ยกกำลังสองส่วน อาร์ เนี่ย หมายความว่าถ้ากรณีที่ V มากๆอ่ะตรงที่อะไร ถ้า V มากๆเนี่ย ต้องใช้แรงเข้าศูนย์กลางมากด้วยนะครับ ดังนั้นถ้ากรณีที่ V หรืออัตราเร็วมันมากเกิน แล้วก็ แรงเข้าศูนย์กลางเนี่ยมันมีค่าไม่มากพอ นะตาม V นะครับ มันก็เกิด ทำให้เกิดการหลุดโค้งนะครับ หรือว่า ทำให้เกิด การถลายออกนอกเส้นทางจนเกิดอันตรายได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าในการเข้าโค้งนั้นถ้าอัตราเร็วสูงๆเนี่ย จากสมการตรงนี้สมการนี้หมายความว่าถ้า V มากๆต้องใช้แรงที่เข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยถ้า V มากๆต้องใช้แรงทำที่เข้าศูนย์กลางมากๆด้วย ถ้าแรงเข้าศูนย์กลางไม่มากพอ ก็หลุดโค้งก็จะไปกอง ข้างถนนได้นะครับ กรณีรถที่เข้าโค้งนะครับหรือว่าเลี้ยวโค้งนั้น แรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับก็คือ แรงเสียดทานที่พื้นนั่นเองนะครับดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับว่ากรณีที่ฝนตกถนนลื่นนั้นนะครับ พื้นมันลื่นนั้นปั๊บนะครับแรงเสียดทานที่ทำที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลางมีค่าน้อยส่วนใหญ่รถก็จะไปกองกันอยู่ข้างนอกนะครับ นี่รถเข้าโค้งมอเตอร์ไซค์คันนี้สวยมากนะครับแรงเสียดทานทำที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลางนะครับ ซึ่ง ปกติ ในส่วนของแรงเสียดทานนั้นเวลาคำนวณเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ ค่าความขรุขระของพื้นซึ่งเขาจะบอกในรูปของ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับระหว่างพื้นถนนกับ ตัวล้อรถนะหรือบางครั้งเราเรียกว่าตัวมิวนั่นเองนะครับมิวสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะครับ ตรงนี้นะครับดังนั้นการที่จะเลี้ยวโค้งให้อย่างปลอดภัยเนี่ยในการออกแบบบางครั้งเขาจะออกแบบให้มันมีการ มีเพิ่ม แรงเข้าศูนย์กลางเยอะๆนะครับอย่างเช่นกรณีของ อ่ามีการ นะครับออกแบบอย่างนี้นะครับ นี่เวลารถเข้ามานะครับแล้วรถเข้ามาอย่างนี้นะครับ รถเข้ามาไฟหน้าอย่างนี้นะครับซึ่งตัวนี้เวลาเข้าโค้งลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ center อยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ กองออกในส่วนบริเวณเหล่านี้ นะครับ นะครับตรงนี้ นะครับต่อไปนะครับในส่วนของ การโคจรของดาวนะครับก็จะมีในส่วนของแรงที่ทำหน้าที่เป็น แรงเข้าสู่ศูนย์กลางเช่นเดิมนะครับอย่างน้อยบอกแล้วครับว่าต้องมีแรงอย่างน้อยหนึ่งแรงทำที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลาง นะครับอย่างเช่นกรณีของการโคจรของดวงดาวนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ แรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับ ก็คือเป็นไปตามในส่วนของ จี เอ็ม เอ็ม นะครับ ซึ่งเช่นกรณีของรูปนี้นะครับ แรงที่ทำที่เป็นแรงศูนย์กลางคือ เอฟ ซี เนี่ยมันก็คือแรง G นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง หารด้วยระยะห่างเนี่ยยกกำลังสองนะครับซึ่งมันจะเป็นการโคจรของ มวล เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ ซึ่งแรงตัวนี้จะเป็นไปตามกฎข้อที่สามของนิวตันก็หมายความว่า แรงที่ เอ็ม หนึ่ง ดึงดูด เอ็ม สอง ก็จะมีขนาดเท่ากับแรงที่ เอ็ม สอง ดึงดูด เอ็ม หนึ่ง นะครับอันนี้ จะเป็นแรงที่ทำให้ที่เข้าสู่ศูนย์กลาง นะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของ นะครับอ่ะตัวนี้ก็พูดไปแล้วนะครับในส่วนของแรงจะมีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ซึ่งจะเป็นไปตามกฎข้อที่สามของนิวตันนะครับ อย่างน้อยต้องมีแรงหนึ่งแรงทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ ในส่วนของการเคลื่อนที่นะครับจะมีปริมาณที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่สองปริมาณนะครับปริมาณแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าคาบนะครับคาบคืออะไรนะครับคาบก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ครบหนึ่งรอบหมายความว่าหนึ่งรอบของการเคลื่อนที่เนี่ยถ้ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสมมติเราเริ่มสตาร์ทตรงที่ ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ถ้าเคลื่อนที่ นะครบหนึ่งรอบกลับมาที่เดิมตรงนี้นะครับ start stop อยู่ที่เดิม ตรงนี้นะครับ start stop ที่เดิมนี้จับเวลาเวลาใช้เท่าไหร่ตรงนั้นเราจะเรียกว่ามันเป็นคาบนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของความถี่หรือ frequency นะครับความถี่จะเป็นส่วนกลับของคาบนะครับความถี่จะหมายถึงจำนวนรอบที่มันเคลื่อนที่ได้ นะครับในเวลาหนึ่งวินาที หมายความว่าจับเวลาหนึ่งวินาทีแล้วปั๊บหมุนหรือโคจรรอบเนี่ยเป็นวงกลมได้กี่รอบอย่างเช่นในหนึ่งวินาทีห้ารอบความถี่ก็จะเป็นห้ารอบต่อวิ ซึ่งเราก็จะเรียกมันว่าเฮิร์ตซ์นะครับ โอเคเรามาดูตัวอย่างเกี่ยวกับในส่วนของ อข้อสอบนะครับในส่วนของการเคลื่อนที่แบบวงกลมก็แล้วกันนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่เป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์คือการเคลื่อนที่ในแนววิถีโค้งนะครับโค้งเนื่องจากสนามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับคำตอบของข้อนี้ก็คือข้อที่สี่นะครับขับรถยนต์เข้าโค้งนะครับโดยที่การขับรถยนต์เข้าโค้งเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมนั่นเองนะครับ โอเคนะอันนี้เป็นการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ ซึ่งในส่วนการที่วงกลมนั้นอย่างที่บอกไปครับว่าจะต้องมีแรงอย่างน้อยหนึ่งแรงทำที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลาง กรณีที่เป็นการขับรถยนต์นะครับก็จะมีแรงเข้าศูนย์กลางก็คือแรงเสียดทานนั่นเองนะครับ อ่าตรงนี้ก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งในส่วนของปริมาณที่เกี่ยวข้องกับ การเคลื่อนที่นะครับก็มีสองตัวนะครับก็คือมีคาบ กับความถี่นะครับคาบคือเวลาใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบใช้เวลาเท่าไหร่ตรงนั้นแหละเราเรียกว่าคาบนะครับ ความถี่ความถี่ก็คือจำนวนรอบที่มันเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งวินาทีนะครับหน่วยจึงเป็นรอบต่อวินาทีหรือเราจะกำหนดใหม่นะครับ ให้เป็นในส่วนของหน่วยเฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างกรณีตัวอย่างที่ สี่สิบห้า บอกว่า เหวี่ยงจุกยางให้เคลื่อนที่วงกลมในแนวระนาบระดับนะครับ ให้หาความถี่นะครับอ่าความถี่คือตัว F frequency นะครับมันคือจำนวนรอบ ครับหารด้วยเวลานั้นจำนวนรอบก็คือสิบรอบนะครับหารด้วยเวลาก็คือสี่ วินาที นะครับดังนั้นตัวนี้ สิบส่วนสี่ก็คือ สองจุดห้า รอบต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็ตอบข้อที่สามนะครับ ต่อไปข้อที่สี่สิบหกนะครับบอกว่า ความถี่ละนะครับ F นะครับก็ก๊อปมาเลย F ก็คือจำนวนรอบ ที่มันเคลื่อนที่ได้นะครับหารด้วยเวลา นะครับจำนวนรอบก็คือสี่ สี่รอบนะครับหารด้วยเวลาก็คือแปดวิ นะครับนาที เพราะฉะนั้นนี้ตัดกันปั๊บได้ที่ ศูนย์จุดห้า รอบต่อวิหรือเราเรียกใหม่ว่าเป็น เฮิร์ตซ์นะครับก็ได้อยู่ที่ ศูนย์จุด ห้า นะครับ ต่อไปในส่วนของคาบ นะครับ คาบ คือเวลาใช้การเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบความถี่คือจำนวนรอบที่เคลื่อนที่ได้ใน หนึ่งวินาทีจริงๆจะบอกเลยว่า คาบเนี่ยนะครับมันคือส่วนกลับของความถี่ ดังนั้นเมื่อกี้เราทราบอยู่แล้วว่าความถี่เป็น ศูนย์จุดห้า เพราะบอกจากข้อที่ผ่านมาดังนั้นหนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดห้า ก็คือหนึ่งหาร หนึ่งหารหนึ่งส่วนสองนะครับก็จะได้เท่ากับสองวินาทีนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ คำนวณนะครับเกี่ยวกับ ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับในการเคลื่อนที่วงกลมนั้นจะต้องมีแรงอย่างน้อยหนึ่งแรงทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ ต้องมีแรงอย่างน้อยหนึ่งแรงทำที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลางนะครับนี่ นะในรูปเนี่ยนะครับ ก็ เป็นเรื่องของสมดุลของของแรงนะครับเห็นไหมครับ จะต้องมีแรงอย่างน้อยหนึ่งแรงนะครับเรียกว่าทำหน้าที่เข้าศูนย์กลางแต่ในเรื่องของสมดุลเนี่ยเพื่อให้มันเคลื่อนที่วงกลมอยู่ได้เนี่ย ก็จะมีแรงเข้าศูนย์กลางกับแรงหนีศูนย์กลางแต่ถ้ามันจะขึ้นวงกลมได้เนี่ยจะต้องมีแรงอย่างน้อยหนึ่งแรงนะครับนี่ตรงนี้นะครับ หนึ่งแรงทำที่เข้าสู่ศูนย์กลางตรงนี้ นะครับและเรามาดูกรณีที่เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่เห็นไหมมีการเหวี่ยง เชือกนะครับเป็นวงกลมเป็นเชือกวงกลมเนี่ยแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลางก็คือแรงดึงเชือกนะครับแรงดึงเชือกหรือภาษาอังกฤษใช้ว่าเป็น tension นะครับ tension force ตัวนี้นะครับ กรณีที่เป็นการเข้าโค้งนะครับ ก็จะมีแรงที่ทำที่เข้าศูนย์กลางก็คือแรงเสียดทานนั่นเองนะครับ การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกนะครับแรงเข้าศูนย์กลางสังเกตดูหัวลูกศรนะครับจะเข้าสู่ตรงกลางเสมอ ก็จะเป็นในส่วนของแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับรถไฟเหาะตีลังกานะครับก็จะแล้วแต่การพิจารณาว่าอยู่ที่บริเวณไหนนะครับถ้าเป็นกรณีของด้านบนนะครับก็จะมีแรงเข้าศูนย์กลางเนี่ยสองตัวก็คือน้ำหนักรถบวกกับแรงดันพื้นนะครับถ้ากรณีที่อยู่ด้านล่างก็จะเป็นส่วนแรงดันพื้นที่ทำหน้าที่เข้าสู่ศูนย์กลางตรงนี้นะครับ จะต้องมีแรงอย่างน้อยหนึ่งแรงทำหน้าที่เป็นแรงเข้าศูนย์กลางนะครับก็จะทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับและปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการที่วงกลมจะมีสองตัวก็คือคาบคาบคือเวลาใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือความถี่ความถี่ก็คือจำนวนรอบที่เคลื่อนที่ได้ในหนึ่งวินาทีนะครับก็หวังว่าเราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับสำหรับนะครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่า